วันนี้ค่ะ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่มากเลยค่ะพี่ณเดชน์
ก็นะฮะหลังจากที่หยุดยาวนะครับหมายถึงโควิดนะครับไม่ใช่วันหยุดนะฮะก็หยุดยาวเลยแล้วก็ถึงได้มีโอกาสนะครับผมกลับมาทำงานอีกครั้งนะฮะแล้วก็ทางเบสจริงๆแล้วเราก็ได้โปรโมทโฆษณาไปแล้วในช่วงก่อนหน้าเหตุการณ์นะเนาะแล้วพอช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกอย่างก็คลี่คลายลงมาหน่อยนะครับผมก็เลยทำให้มีอีเวนต์ครั้งนี้ขึ้นมา แต่ว่า Best Express ก็จัดแบบไม่ธรรมดาเลย วันนี้ก็มีทั้งบูธมีทั้งโอ้โหนักแสดงแล้วก็แบบมีทั้งเสื้อผ้าของกินต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็ได้มีการแนะนำให้รู้จักกับ Best Express มากขึ้นในวันนี้ด้วย
บอกว่าได้ลองใช้บริการมาแล้วด้วยณเดชน์เองก่อน
ใช้ครับใช้ ครับใช้ ลองมาแล้วไปส่งที่สาขาเองมาแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนที่บริจาคพวกของอุปกรณ์การแพทย์อะไรเงี้ยทางเบสก็แบบบอกว่าเออจริง ๆ แล้วเขาได้มีแคมเปญนะในการที่จะส่งพวกอุปกรณ์พวกเนี้ยไปที่โรงพยาบาลแบบฟรีเลยนะไม่ใช่แค่นักแสดงหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวก็แบบว่าคนธรรมดาที่ส่งแล้วจุดหมายเป็นทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ส่งให้ฟรีนะครับ
มันส่งไวไฮเทคยังไงฮะณเดชน์สำหรับเบส
ตอนนี้แล้วเรามีตัว Line Official นะครับผมชื่อว่า @bestexpressth นะฮะก็ทุกคนก็สามารถที่จะ
พอแล้ว
add friend เข้าไปได้เลยนะครับผมที่สำคัญก็คือ เราสามารถที่จะเรียกพี่ๆ Best Express นะฮะในสาขาที่ใกล้บ้านคุณนะครับผมมารับสินค้าหรือว่าของเนี่ย ตรงถึงหน้าบ้านได้เลย แล้วก็ที่สำคัญคือฟรีด้วยนะฮะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถติดตามสถานะของสินค้าได้นะครับผมไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ส่งออกไปแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างทางถึงจุดหมายหรือยังนะฮะเราอัปเดตสถานะของสินค้าได้แบบตลอดเวลา แล้วก็ใครอยากรู้ข้อมูลต่างๆ ก็มันจะมีรายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับความรู้องค์ความรู้กับ Best Express เนี่ยใน Line Official แน่นอน
ฝากบริการ Best Express หน่อยค่ะ
ได้ก็ ฝากถึงทุกๆคนนะครับผมที่อยากจะ ส่งสินค้านะครับผมตอนนี้แล้วผมเชื่อมั่นว่าทาง Best Express นะฮะมีบริการที่แบบว่าทำให้ทุกคนสะดวกสบายนะผ่านมือถือผ่านตัว Line Official ก็อยากให้ลองกันดู @bestexpressth นะครับผมเราก็จะไปรับของถึงหน้าบ้านคุณ ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปสาขาด้วย ถ้าคุณติดธุระจริงๆนะก็ลองให้โอกาสพวกเราดูรับรองว่าจะติดใจแน่ๆเพราะเราดูแลแพ็คของสินค้านะครับผมแบบมาตรฐานและก็มีคุณภาพแน่นอนครับ
อันนี้เป็นอีเวนต์แรก
ณเดชน์คะช่วงนี้แฟนเราจับอะไรก็แพงไปหมดเป็นไงคะ
เออ
ก็ผมว่ามันเป็นแบบเป็นช่วงๆมั้ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็คือ แบบช่วงนั้นหลาย ๆ คนก็แบบซื้อต้นไม้กลับไปที่บ้านกันซื้อต้นไม้เลี้ยงกันเยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่แบร์ซื้อไหมคะต้นไม้
เป็นไง
ก็มีซื้อบ้างครับซื้อบ้างเราก็แบบอินไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ย่าเขาบอก
ได้ราคาเดียวกันไหมคะหรือว่าราคาแพงกว่า
ราคาเดียวกันครับราคาเดียวกันแล้วก็แบบบางทีเดินๆไปเขาก็ถามว่าน้องญาญ่าจะจับอะไรอีกอะไรเงี้ยพี่จะได้เตรียมตัวถูกอะไรเงี้ย
มีคนฝากให้ญาญ่าหยุดถ่ายบ้างไหมคะ
จะได้เอาของมาลง ไม่มีครับไม่มีไม่ดราม่า
ได้แซวเขาบ้างไหมคะว่าแบบพอถ่ายปุ๊บแล้วของแพงขึ้นเลยนะ
ฮะ ไม่หรอกครับไม่หรอกครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักนะแล้วก็เป็นอะไรที่ เรารู้สึกแบบคนดูแล้วทุกคนก็คงสบายใจไปด้วยอะไรเงี้ยฮะก็ มาพวกสถานการณ์ต่างๆมันทำให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะลืมไปบ้างในบางครั้งอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีที่คนเราหันมาใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
มีเมนมาบอกว่าอยากให้ย่าไปช่วยกันจับโน่นจับนี่ของจะได้แพง
อ๋อก็เป็นแซวๆขำๆไปอะไรเงี้ยนะฮะเออแบบ
เออจะ
ก็น่ารักดีครับเป็นมีมอะไรประมาณเนี้ยเออ
ส่วนตัวเราเองนะคะมีแซวไหม
เออไม่มีนะครับไม่มีเราก็ช่วยเขาดูแลต้นไม้บ้างอะไรเงี้ยครับช่วยเขาเลือกบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เราก็ทำเป็น IG ที่แบบว่ามีอัปเดตเรื่องของต้นไม้ให้ความรู้อะไรเงี้ยเขาก็มีความสุขตรงนั้น
เห็นว่ามีความ
ย่าบอกว่า
มาก
งอแงอยากมีชื่อในไอจี
งอแง
อยาก
ๆฮะ
อยากมีชื่อใน
มีชื่อ บอกว่ายาย่าบอกว่ามีคนงอแงอยาก
ต้นไม้
อยากมีส่วนร่วมในไอจี
มีชื่อใน
นิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยก็
นั้น <laughs>
เราก็อยากให้มันเป็นแบบของเราด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่า เห็นน้องบอกว่ามีหลายต้นเป็นของพี่ณเดชน์
ความอินของยายา
ใช่บางต้นผมก็เขาก็ถามผมแหละว่าไอ้ต้นนี้ดีไหมบางต้นเราก็แบบเอยอยากได้ต้นนี้จังเลยอะไรเงี้ยเออ
ความอินของญาญ่ากับเรื่องต้นไม้เขากับเรายังไงบ้างครับ อินเยอะมั้ย
บอกให้ณเดชน์
เขาเป็นคนจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ละเอียดเขาเป็นคนอ่อนไหวอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย บางทีไปแบบไปดูแลต้นไม้กับเขาเนี่ยเขาก็จะ <laughs> คุย
คุยกับต้นไม้
กับต้นไม้ดูต้นไม้แบบดูแบบละเอียดเลยอ่ะต้นนี้เขาจะรู้หมดว่าแบบ
ได้
เนี่ยตรงเนี้ยมีแบบแตกยอดมาแล้วอะไรเงี้ยยอดอ่อนออกมาแล้วอะไรเงี้ยคือจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วจริงๆก็จริงจังด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบตามกระแสแฟชั่นอะไรเงี้ยไม่ใช่
หลายคนอาจจะสงสัย
เราเห็นเขาคุยกับต้นไม้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างน่ารัก
เราก็เห็นเราก็มีความสุขนะเออ ก็เหมือนทุกๆคนอ่ะผมว่าบางทีเราเห็นแม่เราคุยกับต้นไม้อะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจหรอกอะไรเงี้ยเออจนมันวันหนึ่งที่เราดูแลเป็นของเราเองอะไรเงี้ยเรากลับเป็นห่วงเรากลับอยากให้มันโตรอดูวันดูคืนว่ามันจะแบบออกดอกไหมออกใบขึ้นไหมอะไรเงี้ยมีความสุขดีฮะ
ต้นแพงสุดซื้อมากี่หลักกันนะเด็ก
โอ้ เออก็มีหลายราคานะครับผมมีหลายราคามีหลายราคาแต่ว่า ผมว่าจริงๆแล้วก็ไม่แตกต่างจากคนอื่นหรอกครับเราก็ซื้อในแต่ราคาเดียวกันอยู่
มีความเห็นไม่ตรงกันบ้างไหมณเดชน์ว่าต้นนี้น้องอยากได้แต่เราบอกพักไว้ก่อนเลย
อย่าเลย
ไม่ไม่มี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 
ตาม ตามใจเขา
ไม่มีไม่มีใช่
ตามใจเขา
เราก็รู้สึกชอบด้วยอะไรเงี้ยถ้าเขาชอบอะไร
น้องบอกว่ามี80ต้นคือที่บ้านนี่คือแน่น
มีเยอะนะฮะเขามีเยอะแล้วก็บางต้นก็แบบว่าเดสมองเร่งไปบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า มันอาจจะไม่ถูกโฉลกกับเราหรือว่าแบบมันอาจจะแบบ เลี้ยงยากอะไรอย่างงี้ด้วยอากาศด้วยอะไร
อีกหน่อยไม่ต้องหาพื้นที่แบบไว้สำหรับเลี้ยงต้นไม้ของเราโดยเฉพาะเหรอคะ
ก็มีคุยกันนะครับว่าแบบ ถ้าว่างจริงๆหรือแบบ ช่วงไหนที่มีโอกาส เขาก็เคยบอกเปยว่าเขาอยากจะแบบเหมือนเพาะแบบทำแบบ สวนเล็กๆเพาะเป็น โรงเพาะชำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ประมาณนั้น
มีดูที่ไว้ที่ไหนหรือยังคะ
เออ
ฮะ
มองที่ไว้บ้างไหมคะว่าที่ไหน
ที่ไว้
ของ ตอนนี้เหมือนน้องน้องเขาก็ อยากจะไปทำที่บ้านเขาที่มวกเหล็ก เขาจะมีที่ตรงนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าจะปลูกอะไรเดี๋ยวให้เขาเป็นคนบอกเองดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็มี
มันจะเป็นที่ของญาญ่า
ใช่ใช่ใช่
มีที่จะซื้อร่วมกันไหมคะแล้วปลูกต้นไม้ไว้ด้วยกัน
คือร่วมกันไหมอะไรไหม
เออ
ทำฟาร์มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไร
ก็คงถ้าต้องลงทุนอะไรขนาดนั้นก็ต้องมาดูก่อนว่าผลกำไรจากการขายต้นไม้
โอ้
มันจะตอบโจทย์หรือเปล่าใช่ไหม
เออ
เออแต่ ถ้าทำเอาสนุกเอามันก็มันเล็กๆน้อยๆพอ
อ่า
ไม่ต้องแบบโอ้โห
ปลูกไว้ในบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเรารู้ว่าแบบฮะ
หรือว่าต้องมี
อ๋อในบ้านของเรา
ปลูกไว้ในบ้านของเรา
ก่อน
เล็งเล็ง
ต้องไปดูต้องไปดูก่อน
เล็งที่ เล็งซื้อเป็นที่เรือนหอเลยปลูกเรือนหอเลยอะไรอย่างงี้
ยัง
อ่า
แต่ล่าสุดน้องยาย่าเขาแซว
อ่ะงั้นอีกประเด็นหนึ่งอ่ะเขาให้เขามาถามเรายันณเดชน์
รอบ
เขาบอกว่า
รอบ
แหวนว่าผู้หญิงทุกคนก็มีความรู้สึกว่าอยากเอา
รอ moment ขอแต่งงาน
moment นั้น
อะไรอย่างนี้
จริงๆ ผมก็มีความตั้งใจไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็แต่ว่า มันก็คงเป็นเรื่องที่มันจะถึงเวลา มันก็จะใช่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันพรั่งพรูอยู่แล้วแหละไอความรู้สึกก็เราก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า คือ ต่างคนก็ต่างทำงานหนักมากๆตอนนี้เราก็อยากที่จะใช้เวลาตรงนั้นให้มันเป็นเวลาของเราให้มากที่สุดให้ดีที่สุด ก็เป็นน้องที่เราคิดไว้ก็คือเขานี่แหละคนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย
อันนี้รอจังหวะอยู่ใช่ไหมฮะว่าเมื่อไหร่ยังไง
ก็ไม่อยากพูดไปเดี๋ยวมันจะแบบไม่เซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็
อ่าจะยังไง
เดี๋ยวถึงเวลาก็คงจะเป็นเวลาที่ทุกคนก็คงจะเอ้าเหรออะไรเงี้ย
อ่าจะเร็วๆนี้ไหมฮะ
แสดงว่า moment นี้มันก็เป็น moment แบบอยากแต่งแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมว่าคนที่คบกันหรือว่าอยู่รู้จักกันมานาน มันต้องมีคุยบ้างแหละเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าเราก็โตๆกันแล้วนะแต่ว่าเราก็ต้องดูอะไรที่มันแบบ คือเราเป็นคนที่คุยกันทุกเรื่องอะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันถึงเวลาที่แบบเฮ้ยมันคือเวลาช่วงเวลาจริงๆที่มันเหมาะสมเราก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง
เอาจริงๆนะ ณวันนี้มันถือว่าพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วหรือยังสำหรับตัวเราหรือว่ายังต้องขาดอะไรอีกหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นความฝันเหมือนกันนะครับเราก็คุยกันมันเป็นความฝันที่แบบโอ้โหสวยงามมากๆนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำงานคือตอนนี้มันทำงานมันติดงานไง
อ่า
ละครก็2เรื่องแล้ว
เออ
ถ้าถึงวันนั้นจริงๆแล้วจะเอาเวลาไหนที่จะไปแบบenjoy จะไปฮันนีมูนอะไรอย่างนี้มันก็นะมันก็ต้องอีกอย่าง
แสดงว่าถ้าแต่งงานก็คืออาจจะลดงานลงเลยทั้ง
ก็
ผมว่าหลายๆอย่างมันคงเป็นไปตามจังหวะมากกว่า เราก็แค่ทำทุกอย่างในความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอ่ะเราต้องทำแล้วอ่ะอะไรเงี้ย
แสดงว่าณเดชน์ก็มีวางแผนในอนาคตกับพาชีวิตคู่เหมือนกันชีวิตของเราเอง
ก็ต้องมีแหละครับก็ต้องมีมันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ละเอียดอ่อนด้วยครับผมเราก็อยากให้มันแบบดีที่สุด
กดดันไหมคะคนแบบเฝ้ารอ moment นี้จากเรา
ไม่กดดันพี่ไม่กดดันเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่เราทั้งสองคนที่จะตัดสินใจอยู่แล้ว
ได้ปรึกษาผู้ใหญ่อะไรบ้างหรือยังครับ
ก็ยังไม่ถึงขนาดแบบว่าแบบโอ้โหคุยกันแบบเป็นกิจลักษณะไม่ใช่
แอบไป
ก็
แม่ไม่ได้ไปแอบไปดูเลิกไว้ใช่ไหมคะ
หาดูฤกษ์ไว้คร่าวๆหรือยัง
ยัง
ไปเลิก
ไปเลิกเลยเหรอ
ก็ไปวัดบ่อยไง
เออ
เออเห็นเข้าวัดบ่อย
ไปวัดก็ทำบุญ
เออ
ทางฝั่งสองแม่เขามีความแบบเร่งเร้าอะไรบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีครับแม่ทุกคนแล้วแต่ลูกๆหมดเลยไม่ได้กำหนดอะไรเลย
นั่นแต่คือเหมือน ว่าตอนนี้คือเราอะมีความพร้อมแล้วแหละแต่แค่รอเวลาที่มันจังหวะที่เหมาะสมแค่นั้นเองใช่ไหม
จังหวะที่เหมาะสม
ผมว่าก็คงต้องเป็นอย่างนั้นนะผมว่ามันทุกคนก็รู้อยู่แล้วอ่ะเราก็มีงานมีอะไรเงี้ยนะฮะ
แต่พี่เอให้แต่งใช่ไหมคะ
อ๋อพี่เอไม่ว่าอะไรเลยพี่เอไม่ว่าอะไรพี่เอเข้าใจวัยรุ่น
พี่เอ๊ะ ก็คือเป้าหมายเราก็คืออยากมีครอบครัวเร็วด้วยกันทั้งคู่
คำว่าแต่งงานบางทีอาจจะไม่ได้หมายถึงโอ้โหจะต้องแบบ งานจะต้องแบบ cut off หรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ผมว่า มันคือสิ่งมันคือช่วงเวลาชีวิตหนึ่งอะไรเงี้ยสำหรับคนที่รู้สึกว่า มันพรั่งพรูแล้วอ่ะมันฟูแล้วมันเต็มแล้ว
เมื่อกี้น่าเดี๋ยวบอกว่ามีโอกาสคุยกับน้องบ้างแล้วเรื่องนี้ปรึกษากันบ้างแล้วเป็นไงบ้างจากการที่คุยกันว่าเออ
มันต้องออก
plan กันเราขนาดไหนอีกกี่ปีหรือว่ายังไง
มีดีครับคุยมีคุยกันแบบ ไม่ซีเรียสนะคุยชิวๆคุยแบบขำๆอะไรเงี้ย
ยาเขามีฟุ้งๆบ้างไหมครับ
ก็เหมือนแบบ เหมือนเรากำลังแบบ paint สีน้ำกันอ่ะแล้วก็
เอ อ
อยากเติมตรงนี้เธออยากเติมตรงนั้นฉันอยากเติมตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นประมาณนั้นไป ก็แชร์กันไปครับตอนนี้เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราไปด้วย
เจ้า เจ้าสาวคือญาญ่า พูดอีกทีได้ไหมคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยว
ชงเข้มมากอ่ะ
ก็
เคยมีชม
ทุกคนก็คงรู้ว่าก็ทุกวันนี้เราก็มีความสุขกันมากๆแล้วเราก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าถึงเวลาทุกคนก็คงจะได้รู้ณเวลานั้นนะครับ
อ่ะโอเคนะโอเคจ้าแล้วเดี๋ยวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ย
ยืนอินเสิร์ต